สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าครับ วันนี้น้าตี๋มีมีดสะสมมาแบ่งปันนะครับ ให้สำหรับคนนักสะสมนะ หรือว่าจะใช้งานก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นเหล็กดีๆทั้งนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก Chipper Steel เหล็ก OH236 นะครับ วันนี้มีอยู่ 2 ตัวนะครับนะ เหล็ก K329 เนี่ยเดี๋ยวต้องรออีกสักพักนะครับ ก็จะรีบทยอยทำนะครับ แต่พวกนี้มันเป็นงานสะสมแล้วก็ มันเขาเรียกว่าไงอะถูกใจสำหรับน้าตี๋ดีกว่านะ แต่ไม่รู้ว่าจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะ ราคานะครับ เล่มนี้ที่เป็นโบวี่ Chipper Steel นะครับ ก็แบ่งในราคา 3,000 บาทครับ 3,000 บาท เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ 2,900 บาทนะ เล่มที่1นะครับ 2,900 บาท เล่มที่2นะครับ ราคาเบาๆนะ แต่คุณภาพไม่ได้เบาเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทกันแล้วกันครับ 2,500 บาทนะครับ เล่มที่ 3 เป็นแบบด้ามประกบนะ เป็นแบบด้ามประกบเหล็ก Chipper Steel แบ่งในราคา 3,000 บาทครับ ส่วนเล่มที่ 4 ครับ เป็นเหล็ก OH236 ครับ เป็นแบบกันเสียบนะ ตัวนี้เป็นงานตีร้อนก็ มาพร้อมกับซองสวยๆเลยก็แบ่งในราคา 2,900 บาทนะครับ มาดูเล่มที่ 1 กันครับ มีดโบวี่เหล็ก Chipper Steel ความยาวอยู่ที่ 9.1 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว สันหนา 6.5 มิล ด้ามจับไม้บ้านเก่าเป็นไม้มะค่า กาดทองเหลืองใส่หมุด 2 ตัวครับ แล้วก็ท้ายด้ามเป็นรูร้อยเชือก นี่ สวยมากครับ เหล็ก Chipper Steel เป็นเหล็กที่มีความแข็งเหนียวต้านสนิมครับ เป็นเหล็กที่อยู่กลุ่มเดียวกับเหล็ก OH236 กลุ่มเดียวกันค่าใกล้เคียงกันมากครับ เล่นตัวไหนก็ได้ครับ มาพร้อมกับซองไข่เด็กลายเคปล่า 2,900 บาทครับ ต่อมาครับสไตล์คลาสสิกครับเหล็ก OH236 ด้ามไม้ไผ่นะปอกคอทองเหลืองหล่อลายด้ามจับนี่คือคัดพิเศษ ด้ามจับนี่คัดพิเศษจริงๆดูการหลั่นข้อของ ตัวเง่าของเขาครับเง่าไม้ไผ่ดูครับ ดูความสวยงามครับสวยมากๆนะแล้วจับในกระชับมือเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานตีร้อนนะครับชุบคมแข็งด้วยน้ำเป็นเหล็ก OH236 แข็งเหนียวต้านสนิมครับน้าตี๋จะเน้นเหล็กต้านสนิมครับ ตัวนี้เบาๆไปเลยครับ 2,500 บาทครับเบาๆไปเลย 2,500 บาท ความยาวอยู่ที่ 4 5 6 9.6 นิ้วครับ 9.6 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วครับ สันมีดหนาประมาณ 5 มิล เป็นงานตีไล่ปลายเห็นไหมครับ มันจะจากหนามันจะเล็กลงเล็กลงเล็กลงเขาเรียกว่าไล่ปลายหรือไล่หางหนู ดูการทองเหลืองหล่อลายดูครับ สวยมาก เป็นทองเหลืองรมดำครับ มาพร้อมกับซองไข่เด็กลายงู นี่ลายงูคือสวยมาก ถ้าเป็นมีดสะสมส่วนมากนะตีก็จะเก็บเป็นลายงูซะส่วนใหญ่ นี่ครับ โอ้โห ลายสวยงามมาก 2,500 บาท โคตรถูกครับ ถูกจริงๆ ต่อมาครับเป็นแบบด้ามประกบ ด้ามประกบนี่ก็จะแพงหน่อยเพราะเป็นทำยากนะครับ ตัวนี้เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมัน มาในสไตล์เป็นมีดเดินป่าออกเป็นทรงมีดอิเน็บ และยาวมากนะใบมีดยาว 10 นิ้วครึ่งครับ 10.4 นิ้ว ใบมีดกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 4 มิล ชุดนี้นะตีเน้นความบาง เน้นความบาง เพราะว่าเหล็กตัวนี้ ต่อให้หนาไปมันก็ มีค่าเท่ากันนะ แค่ได้น้ำหนักเท่านั้นเอง แต่ตัวนี้พอมันยาวปุ๊บมันบางน้ำหนักมันก็ดีนะเนี่ย น้ำหนักมันก็ดี ฟันไม้ได้สบายเลยครับ มาแบบเป็นด้ามประกบนะ ตัวนี้ใส่น็อต2ตัว ตรงกลางเป็นโมเสส นี่ด้ามไม้พยุงเป็นแบบด้ามประกบ ดูด้านหลังครับ ถ้ามีเหล็กโผล่ยาวมาจนถึงท้ายด้ามก็คือเป็นด้ามประกบ สวยนะ ด้ามพยุง ตัวนี้ 3,000 บาท ก็ นี่เป็นขายเด็กลายงูเหมือนกันครับ คาดด้วยเคปล่าดำ สวยมาก สวยมากๆ ต่อไปเล่มที่ 4 ตัวนี้เป็นเหล็ก OH236 ตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะ ชุบด้วยน้ำจะมีเล่มนี้เล่มเดียว ราคา 2,900 บาทครับ 2,900 บาท ความยาวอยู่ที่ 10.2 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว สันหนา 5 มิล สวยมาก มาในสไตล์เป็นทรงมีดอินเนบ ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้ชิงชันดูครับ ดูการแต่งลูกเล่นของด้าม นูนเว้านูนในเวลาจับมันเข้าอุ้งมือดี เข้าอุ้งมือ เข้าง่ามมือ เขาเรียกเข้าง่ามมือ ปลอกคอสแตนเลสใส่ด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ ด้ามนี้ลายสวยมากดูด้ามไม้ชิงชัน นี่ถ้าชโลมน้ำมันอีกสักหน่อยโอ้โหสวยเลยครับ เป็นแบบกันเสียบ ซองตัวนี้ก็พิเศษเลยนะครับ เป็น Kevlar สีดำคาดด้วย Kevlar เขียว แล้วก็แถมที่ซองใส่บุหรี่ให้ เอ้ย ซองใส่ไฟแช็กแม่บุหรี่ตรงไหนวะเนี่ย ซองใส่ไฟแช็กนี่เวลาถอดก็กดตรงด้านนั้นเนี่ยกดตรงนี้เห็นไหมครับ นะ สวยมาก ใครสนใจแอดไลน์ใต้คลิปมาหาน้าตี๋ได้เลยนะครับ เล่มที่ 1 2,900 บาท เล่มที่ 2 2,500 บาท เล่มที่ 3 3,000 บาท เล่มที่ 4 2,900 บาทนะครับผม สวัสดีครับ